กลับเข้ามาติดตามรายการกันต่อเมื่อสักครู่นี้คุณโตบอกปีอะไรนะคะมีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ค่ะเป็นยังไง
2436 คือนี้เหรียญเนี่ยนะครับวันนี้จะพาไปดูเหรียญประพาสยุโรปสร้างในปี 2440 แต่การที่จะสร้างเหรียญนี้และเกิดเหรียญนี้ขึ้นได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โหเป็น story ที่ผมว่าหลาย ๆ ท่านยังไม่รู้นะครับ
อา
เมื่อก่อนประเทศไทยหรือสยามประเทศนะครับสมัยนั้นเนี่ยโดนลุกลานโดนเอารัดเอาเปรียบเนี่ยจาก
ค่ะ
นานาอาริยประเทศสมัยนั้นที่เขาบอกเพราะบ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเขาเรียกอย่างนั้นนะครับ
อา เมืองขึ้นอาค่ะ ค่ะ
อังกฤษก็ดี
อา
ฝรั่งเศสก็ดีโปรตุเกสก็ดีนะทุกคนเนี่ยเข้ามาจ้องจะยึดแผ่นดินสยามเป็นของตัวเองเพราะอะไร
เกษตร อา ค่ะ ค่ะ
บ้านเมืองเขานะครับเป็นเขตหนาว อุดมสมบูรณ์เรื่องการอาหารเนี่ยไม่ดี
อืม อา
ถ้าเขาได้เมืองขึ้นที่เป็นแหล่งทรัพยากร ข้าวอาหารน้ำทุกอย่างได้เนี่ย บ้านเมืองเขาจะถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกในสมัยนั้น
อา
นี่เหตุการณ์นะครับเราโดนรังแกมาค่อนข้างนาน
ค่ะ
จนกระทั่งปีพุทธศักราช
อา
2436 ตอนนั้นเองเนี่ยรัชกาลที่5เนี่ยขึ้นครองราชย์ละ
ค่ะ
และเราเนี่ยค่อนข้างมีปัญหา มากพอสมควรกับฝรั่งเศสนะครับ มีปัญหาครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ยอมแบ่งแยกบางส่วนให้แล้วตามข้อตกลงเพื่อให้ยึดสยามเป็นสยามอยู่นะถึงปัจจุบันนะครับ
อืม ค่ะ
2436 ฝรั่งเศสเอาเรือรบมาปิดหน้าน้ำ
อืม
ที่ไทยเจ้าพระยาเนี่ยแหละ
ค่ะ
ก็ตอนนั้น ทหารเอกเสด็จพ่อนะเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรสั่งยิงนะครับ
<chuckles> ค่ะ
เพราะว่าถือว่าลุกล้ำอาณาเขตเรา
ค่ะ
จมเรือรบฝรั่งเศสไป1ลำนะครับเสียหายไปอีกลำหนึ่งนะครับต้องเสียเงินมูลค่า3
อืม
ล้านฟรังสมัยนั้น
อืมเยอะนะสมัยนู้น้เนี่ย
โอ คือคนไปใช้กันเป็นลำเรือ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะบีบบังคับเราอีกเพื่อจะยึดแผ่นดินสยามเนี่ยของตัวเองให้ได้
อืม
เสด็จพ่อรัชกาลที่5เนี่ยเสียใจตั้งแต่ตอนมีเรื่องตอนยิงเรือแล้ว
ค่ะ
เพราะโดนลุกล้ำอาณาเขตไม่พอยังโดนตัดบางส่วนออกไปด้วยเสียใจมากครับก็เลยวางแผนว่า
อืม
ประเทศสยามเนี่ยอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วท่านเองเนี่ยเคยศึกษาต่างประเทศนะครับมีเพื่อนที่อยู่ยุโรปเนี่ยเยอะมากเลย
ค่ะ
ท่านก็เลยคิดว่าเอาละเราจะเดินทางไปประพาสยุโรป หนึ่งเลยเนี่ยเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีกับเพื่อนเก่าๆสองคือประกาศให้ประเทศฝั่งยุโรปรู้ว่าสยามประเทศเนี่ยไม่ใช่หมูในอวยนะ
อืม อา
ไม่ใช่ว่าใครจะมารังแกก็ได้นะ
ค่ะ
ท่านก็เลยเดินทางไปนะครับประเทศแรกที่ท่านไปคือรัสเซียสหภาพโซเวียตสมัยก่อนนะครับ
อา
ซึ่งท่านมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าซาร์นิโคลัสมาก
ค่ะ
เป็น buddy เลยเป็นสหายกันมากครับนี่ท่านวางแผนได้ดีมากนะ
อืม
ท่านเดินทางไปถึงเนี่ยด้วยความเป็นเพื่อนกันท่านก็คุยกัน
ค่ะ
พระเจ้าซาร์ก็ถามว่าตอนนั้นท่านเป็นพระมหากษัตริย์แล้วนะครับรัสเซียท่านถามว่าเป็นไงบ้างที่ประเทศท่านท่านก็อธิบายให้ฟังว่าตอนนี้โดนมากเลยโดนบีบโดนบังคับโดนรังแกโดนสารพัดรูปแบบ
อืม ค่ะ
พระเจ้าซาร์นิโคลัสบอกว่าให้ท่านมาฉายพระรูปหรือถ่ายรูปกับเราคู่กัน
อืมค่ะ
แล้วสั่งให้หนังสือพิมพ์ทั่วโลกทุกฉบับที่มี
ตีพิมพ์
ตีพิมพ์
อืม
แล้วในนั้นเขียนเลยว่าสยามประเทศเนี่ยเป็นมิตรเรา
อื
ทีเนี้ยท่านรู้แล้วว่าเรามี
ม
backup แล้ว
ค่ะอา
เนี่ยประเทศที่จะเข้ามาลุกรานหรือเข้ามาข่มเหงรังแกเราเนี่ย
ค่ะ
ต้องคิดหนักแล้ว
อา
เพราะ backup สยามประเทศคือรัสเซีย
ค่ะ
ประเทศที่2คือเยอรมัน
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าเยอรมันที่ดูแลประเทศเยอรมันอยู่นะครับก็มีความสนิทสนมกับเสด็จพ่อร.5 มาก
อ๋อ
คือเมื่อก่อนไม่มีใครรู้ไงเพราะประเทศเราพระมหากษัตริย์เราเนี่ยไม่ค่อยได้เดินทางออกไปยุโรปเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรี
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นพระองค์แรกที่ออกไปเดินทางเชื่อมสัมพันธไมตรีแล้วประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าสยามประเทศไม่ใช่หมูนะครับ
อืม อืมแบบนี้นี่เองอา
นะ ท่านเดินทางไปเจรจาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทีนี้ประเทศสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
ที่จะต้องมาคือฝรั่งเศส นี่เป็นแผนของท่านเหมือนกัน
โอ้โฮ
เพราะท่านรู้ว่าการเยือนฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นสองแง่สามมุม
ค่ะ
หนึ่งเลยเนี่ยปัญหากับไทยฝรั่งเศสเนี่ยสยามตอนนั้นนะครับค่อนข้างจะบอบบาง ประเทศฝรั่งเศสเองก็อยากจะได้เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองขึ้น
อืมอืม
นะโดยรอบเราเนี่ย อังกฤษเนี่ยยึดหมดแล้วอินโด <laughs> มาลงมาเลเนี่ยนะครับคือแบ่งกันหมดแล้วเหลือ ด้ามขวานทองของเราเนี่ยนะครับอยู่ประเทศเดียวแล้วฝรั่งเศสบอกต้องการมากเลย
อื้อฮือ
ท่านก็เลยไปที่นี่นะครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยความสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสเนี่ย ก็ต้องบอกว่าดีขึ้นเพราะว่าฝรั่งเศสรู้ว่าเฮ้ยประเทศไทยหรือประเทศสยามเนี่ย
อืม
backup รัสเซียนะ
อาใช่
backup เยอรมันนะ
อา ค่ะ
ปะทะน่าจะเหนื่อยนะ
ค่ะ
นะครับ ท่านก็เลยว่าเอาละในครั้งนี้นะครับท่านขอสร้างเหรียญที่ระลึกหนึ่งเหรียญเป็นเหรียญประพาสยุโรป
ค่ะ อา
สร้างที่โรงกษาปณ์ของฝรั่งเศส โดยนายช่างฝรั่งเศสมือหนึ่งของฝรั่งเศสเลย
ค่ะเป็นผู้
เป็นผู้แกะแบบปั้นแม่พิมพ์ให้
อา อา
รู้ไหมว่าทำไมผมเดาใจนะ
ทำไม ทำไม
ผมเชื่อว่าถ้าวันนั้นฝรั่งเศสไม่คิดจะทำให้นะโอ้โหไม่มีเรื่อง เป็นเรื่องแน่เพราะว่าประเทศต่อไปที่ท่านวางแผนว่าในใจนะต้องไปที่อิตาลีอิตาลีก็จะมีโรงกษาปณ์กับช่างที่เก่งด้านศิลปะอยู่แล้วด้วยเหมือนกันแต่ท่านเลือกที่จะทำฝรั่งเศสก่อน
เออ เหมือนกันใช่ไหมอา อืม
คือถ้าฝรั่งเศสเนี่ยณวันนั้นน่ะ ปฏิเสธเลยเราไม่ทำ
อา
โอ้ผมว่าน่า จะสนุกอะ
<laughs> อา
น่า <laughs> จะสนุกแล้วฝรั่งเศสบอกโอเคครับยินดีมากที่ทำให้เป็นเหรียญเสด็จประพาสยุโรปนะครับเป็นศิลปะออกแบบแบบเขาเรียกว่านูนต่ำนะครับมีการปั๊มเอกลักษณ์ทุกอย่างชัดเจนซึ่งเหรียญนี้เกเยอะมาก
อา ค่ะ ค่ะ โอ
เป็น้เหรียญยอดนิยมของโลกนะครับ
นี่เลยเหรอ
ไม่ใช่ยอดนิยมของประเทศไทยนะครับ
ของโลกเลยนะ
ของโลกนะครับ
อื้อฮือ
ออกัสปาเตเนี่ยเป็นศิลปินที่ผู้ออกแบบ ส่วนโมเน่เนี่ยเป็นโลงกระสาบของอิตาลี
อืม แล้วนี่ออกมาเยอะไหมคะถามจริง
ณตอนนั้นนะครับค่าต้นทุนทำเนี่ย1เหรียญนะเท่ากับ6ฟรังก์
อืม
ปัจจุบันเนี่ยฟรังก์หนึ่งเกือบ40นะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงปัจจุบันกัน6ฟรังก์ก็ประมาณเท่าไหร่พี่ออย6 4 3 300กว่าบาท
24 30อืม
ปัจจุบันนะ แต่ถ้าย้อนไปเมื่ออดีตอะโอ้โห6ฟรังก์อะถ้าแปลเป็นเงินไทยผมว่าซื้อที่ได้เป็นได้หลายหลายแปลงเลย
อา
เมื่อก่อนที่นาไทยอาจจะไม่ได้แพงมาก2 บาท 3 บาทถ้าจำผิดในประวัติมีลงนะนี่6ฟรังก์
ค่ะ อื้อฮือ
6ฟรังก์ผมว่าแลกที่นาสมัยร.5ก็ได้จากประมาณสัก ผมว่า20-30 ไร่อะ
โอ้โฮ
ต่อ1เหรียญนะครับ
อย่างงี้ออกมาเยอะไหมคะหลายเหรียญไหม
จ่ายไป6,000ฟรังก์ก็คาดว่าทำมาไม่เกิน 1,000 เหรียญ
อืมโอ้โฮน้อยมากนะ
เพราะว่าอะไร มันมีเนื้อทองคำด้วย
อ๋อมีเนื้อทองคำด้วย
6,000 ฟรังก์เนี่ยคือรวมแล้วมีทองคำ
อา
มีเงินมีบรอนซ์
โอ้โฮ
ก็ประมาณ 1,000 เหรียญแล้วกันง่ายๆ
อืม
นะครับโดยท่านนำมาแจกข้าราชบริพารนะ ฝ่ายในฝ่ายนอกคนสนิทผู้ติดตามเพื่อให้รำลึกถึงว่าการประพาสยุโรปของเราในครั้งนี้
อืม
ไม่ได้ไปเที่ยวนะ
ค่ะ
เราไปเชื่อมสัมพันธไมตรีนะเราไปประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าสยามประเทศของเราเนี่ย ไม่ได้ไร้ญาติขาดมิตร
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะครับ
อานะคะ
แล้วเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญในประวัติศาสตร์ชาติไทยเป็นพระมหากษัตริย์
ค่ะ
พระองค์แรกที่ออกประพาสยุโรปในการเชื่อมสัมพันธไมตรีกับเหล่านานาอารยประเทศทั่วยุโรปเลย
อืม อืม
นี่
ค่ะ
เหรียญแห่งประวัติศาสตร์
โอ้โฮได้มานี่ถือว่าเนาะ
มูลค่าปัจจุบันนะครับ
เท่าไร
ไม่ได้แพงนะครับเนื้อเงินอยู่หลักแสน
อืม
เนื้อทองคำไม่ต้องว่ากันนะครับเนื้อบรอนซ์เนื้ออื่นก็อาจจะเป็นหลักหมื่นปลายๆ
ค่ะ อา
แต่หายากมาก
หายากมาก
ของเก๊เยอะมาก
โอ้โฮ
แล้วเป็นเหรียญที่เป็นถือว่าเป็นเหรียญกระสาบ ที่เป็นเหรียญสะสมของโลกนะ
อื
ไม่ใช่แค่ของประเทศไทยนะครับ
ม ของโลกเลยนะ
ของโลกครับปัจจุบันเนี้ยทุกท่านเนี่ยอาจจะได้พบเจอน้อยละ เพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ย
เขาเอาไปหมดใช่ไหม
นะครับ เขาก็เห็นว่าเป็นเหรียญประวัติศาสตร์โลกอะพี่ออย
อา ค่ะๆ
มันไม่ใช่เหรียญประวัติศาสตร์ไทยคือส่วนหนึ่งประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเบอร์หนึ่งอยู่แล้วแต่คือเป็นประวัติศาสตร์โลกนะครับ
อา ของโลกเลยนะคะ
แม่พิมพ์การแกะการออกแบบทุกอย่างเนี่ยนะครับโอ้โหสวยสดงดงาม
อื้อฮืองามจริงๆอยากเห็นแล้วล่ะ
อยากเห็นไหม
อยากเห็นแล้วนะ
ไปดูกัน ไปดูกัน
อา
วันนี้เดี๋ยวพาดูไม่กี่จุดรู้เลย
ลุยเลยนะคะอา
<laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่
ยังไงคะ
ตรงนี้เป็นตัวย่อนะครับ AUG ปาเต้ย่อจากออกัสปาเต้
กัสปาเต๊ะ
ซึ่งเป็นศิลปินนะครับผู้ปั้นออกแบบแกะแม่พิมพ์กับเหรียญนี้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราจะพิจารณาเรื่อง เก๊แท้นะครับ ต้องซูมชัดอีกนิดนึง
อา
ทุกท่านโปรดเข้าใจนะครับว่าเหรียญนี้นะครับปั๊มจากโรงกษาปประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ
ฉะนั้นความเป็นระเบียบเรียบร้อยของตัวหนังสือ นี่ชัดเจนนะครับ AUG pate ถ้าฟอนต์ผิดเพี้ยนไปกว่านี้นะครับ
อืม
ไม่แท้เลย
อา
นะเป็นเหรียญเก๊อันดับต้นๆของประเทศไทยเหมือนกันนะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะมีมูลค่ามากในสมัยก่อนเมื่อก่อนแพงกว่านี้นะครับเมื่อก่อนเหรียญหนึ่งหลายหลายแสนนะ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ย่อมเยาครับย่อมเยา อีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องมาดูก่อนนะครับซึ่งโดนกันบ่อยมาก ต้องขยับหน่อยเว้ย ใกล้ไปไหม เอาใกล้ไปสักครู่นะจ๊ะ
ใกล้ไปนิดหนึ่งนะคะ อา
เลื่อนกล้องแป๊บ
ค่ะ อา
ขึ้นดูก่อนด้านข้างเนี่ยดูจากในรูปก็ได้เห็นนะ
อืม แป๊บหนึ่งนะคะ รอโฟกัสให้ชัดเจนสักนิดหนึ่งนะเราจะได้มาดูไปพร้อมๆกัน
เฮ้ยทำไมผมนิ้วผมชัดกว่า
<laughs> มันใหญ่ไปนิดหนึ่งนะคะหมายถึงภาพมันใหญ่ไปนิดหนึ่งนะ อ้าว
เห็นไหมเนาะ
นิ้วค่ะนี่นิ้ว
นิ้วผมเหรอ
นิ้ว
อ้าวหากล้องไม่เจอไปแล้ว
อา ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆปรับดูนะคะ อา ได้แล้วนะ แต่มันมืดอยู่เลยมันมืดมันมืด
อ๋อมันไม่โฟกัสมันไม่โฟกัสเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
อา
นี่นะครับ
มืดไปหน่อยไหม
สว่างหน่อยเนาะ
อาสว่างนิดหนึ่งจะได้เห็นชัดๆโอ้มืด
ไฟไม่ติด เป็นอีกอย่างเนาะ
อาได้แล้ว อาอะได้อยู่
ทีนี้ กลับดูฝั่งนี้ เว็บ นี่นะครับ ละเห็นชัดเลยนะ
ค่ะ
นี่จุดดูเลยนะครับ ด้านข้างของเหรียญนะครับเป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอกนะครับแต่จะมี
แนว
mark ไว้นี่เขาเรียกว่า mark ข้างเหรียญนะ
อา
Monnaie de Paris อันนี้คือโรงกษาปนะครับชื่อโมเน่เป็นโรงกษาปของปารีสทุกท่านดูนะครับว่าฟอนต์ตัวหนังสือเขาเนี่ยนะครับ จะมีความคมลึกเป็นตัวต่อข้างเหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์เขากวาง
ค่ะ
ทีนี้แหละด้านหลังเนี่ยสำคัญเลย ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวย่อ พี่ออยอ่านออกเสียงว่าไงภาษาฝรั่งเศส
โอ้โฮ โอ้โฮ
นะตรงนี้ทุกคนจะโดนกันเก๊เยอะมากบางเหรียญตอก silver นะครับเป็นภาษาอังกฤษไม่แท้นะครับ
Argent ค่ะ
ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับจะตอกตัวนี้อ่านว่า argent อะไรสักอย่างออกเสียงประมาณนี้นะ
Argent
argent นะครับเพิ่งเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าเงิน
Argent
ถ้าเป็นทองคำจะ
Argent
or นะครับจะ or ไม่ใช่คำว่า gold นะครับ ถ้าเป็นบรอนซ์นะครับก็จะเป็นบรอนซ์เลย นะเพราะเหรียญเนื้อบรอนซ์เนี่ยกับเนื้อเงินเนี่ยมีความใกล้เคียงกันเขาถึงมาแยกตรงนี้นะครับนี่ตัวอักษรนี่ครับ argent เนี่ยนะภาษาฝรั่งเศสแปลว่าเนื้อเงินนะครับถ้าเป็นทองคำก็ or นะครับเป็นบรอนซ์ก็คือบรอนซ์เลย
อืม อื้อฮือ
นี่
ตัวเนี้ยเนาะ
คือนี่บางคนเจอเนี่ยเวลาเหรียญเก๊จะตอก silver ตอก gold เป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนั้นก็ไม่ต้องไปดูเยอะนะครับเก๊แน่นอนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูข้างในนะครับจริงจะเห็นเป็น อ้าวกล้องค้าง
อาค้างไปแล้ว อะมาแล้ว
กลับมายัง ผมพยายามซูมให้ชัดที่สุด
อือฮึ
ต้องตะแคงดูงี้ นะครับ สังเกตไหมครับตรงตัว M
ค่ะ
ตรงตัว M เนี้ยจะมีเส้นติ่งเล็กๆนะครับอยู่ด้านในหัวตัว M ตรงนี้
Argent Argent
เห็นไหม
ค่ะ
นี่ครับเห็นไหมมีเส้นติ่งเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ แล้วตรงตัว N เนี่ยกับตัว N 2ตัวเนี้ย จะมีเส้นเล็กๆนะครับวิ่งชนกัน เนี่ยวิ่งชนกัน
อืม
นี่ดู2จุด ดีซูมให้ดีเลยนะครับติ่งเล็กๆนะครับตรงนี้ตรงหัวตัว M นะครับนี่ แหลมๆมันเป็นขาตัว M นะครับ
อืม
แต่มันจะตีไปแหลมๆเป็นติ่งอยู่ข้างบน แล้วก็ตัวนี้ครับเส้น ระหว่างตัว N กับตัว N นี่
อืม
ตัว N กับตัว N คือถ้าลงกล้องอ่ะมันจะมีเส้นวิ่งแต่ในช่องในตัวฟอนต์ตัว N เลย
ค่ะ
นะครับไปตีชนกัน นี่ Monnaie de Paris นะครับ ดูด้านหน้ากันบ้างแต่ข้างเหนื่อยแล้ว
เออเจน
<laughs> ด้าน นี่คือเนื้อเงิน นี่คือเนื้อเงิน
ค่ะ
เอามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ
ด้านหน้าของเหรียญเลย
ปรับไฟนิดนึง
ค่ะ
โอ้อันนี้อยู่ไหนเนี่ยทำไมไกลไกล หัวนี่ซูมชัดไปอ่ะ
<laughs> หัวเหรียญหูเหรียญแล้วเนี่ย
ใจเย็นนะครับทุกคน ผมพยายามจะให้ดู
ตรงหู
ได้ใกล้ๆที่สุด
อันนี้หู
ครับหนึ่งนะ
ค่ะ
ผมบอกให้จรัญเปลี่ยนกล้องใหม่ดีกว่าตอนนี้ปรับยากว่ะ
<laughs>
มาดูตรงนี้กัน
ส่วนไหนคะเนี่ย
นี่เลยจ้ะทีเด็ดเลย
หูเหรอ
<laughs> นี่ตรงนี้ตรงหนวดนะครับตรงพระหนวดแต่เรียกราชาศัพท์ไม่ถูก
อ๋อ อืม
ปรับไฟนิดนึง
ตรงหนวดเหรอ
ตรงหนวดครับ เขาอันนี้ซูมลึกไปนะ
เออ
มองไม่เห็น
ซูมไกลไปหน่อยมันเลยจับไม่ถูกว่าเอ๊ะมันส่วนไหนเนี่ย ใช่ไหม
เอาไป
อืม อ่ะหนวด
อ๋อเมื่อกี้ในกล้องเขาซูมด้วยใช่ไหม
ใช
โอเคปรับเหมือนเดิมก่อน่จ้ะ อันนี้ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อืม ชัด
โอเคนะครับ ตรงหนวดท่านนะครับ
ค่ะ
คือตัวของเลียนแบบเนี่ยเขาจะเป็นก้อนเดียวกันหมดเลยมันจะไม่มาเป็นเส้นนะครับแต่ถ้าเราเห็นจากตัวจริงเนี่ยนะเห็นจากเหรียญนี้นะครับ
อืม
เราเห็นแล้วว่าเขาจะเป็นเส้นเลยนะครับเส้นทีละเส้นเรียงริ้วริ้วติดกันมาเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นหนวดที่เป็นเส้นเลย คือถ้าของลอกเลียนแบบเนี่ยเขาจะมาเป็นก้อนเลย
อืม
นะครับไม่มีเส้น นี่ จุดที่สอง ดูตรงนี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนจะเห็นนะครับว่าตรงด้านบนเนี่ยนะครับ ระยะช่องไฟนะครับของตัวหนังสือเนี่ย นะ นอหนูทอทหารมอม้าอะไรก็แล้วแต่นะครับระยะช่องไฟไม่รวมตัวบนนี่นะครับ
ค่ะ
จะมีระยะเว้นห่างจากช่องบนเนี่ย ประมาณหนึ่งเลยนะครับ 30-20% ของพื้นเหรียญเลย
อืม
นะซึ่งของเก๊บางรุ่นนะครับ เขาจะชน
ชนกับตัวอักษรเหรอ
ขอโทษครับ <laughs> ใช่ครับจะชนตัวอักษรเนี่ยจะชนขอบนะครับตัวอักษรเนี่ยชนขอบมันเกิดจากการถอดนะครับถอดเสร็จแล้วก็
อืม ค่ะ
ตัดส่วนที่เกินออกครับตัวหนังสือจะชนขอบเลย
อ๋อเข้าใจ
ตัวหนังสือจะชนขอบไปหมดเลยนะครับแต่จริงแล้วต้องมีระยะพื้นเหรียญนะครับพื้นที่เนี่ย ประมาณ 20% ของตัวฟอนต์หนังสือเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นทุกจุดเหมือนกันหมดนะครับ จริงๆแล้วเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ดูง่าย พระเกศานะครับหรือผมเนี่ยผิวไหวเลยนะครับคมลึก
ค่ะ
นูนต่ำแกะแบบมีมิตินะครับ นูนต่ำแกะมีมิติ อันนี้ผมว่าแคปรูปไว้มีประโยชน์นะครับตรงเส้นผมเนี่ย
ค่ะ
แคปรูปได้เลยนะครับมีประโยชน์มาก
แคปของแท้เอาไว้ดู
เพราะว่าตัวของลอกเลียนแบบเนี่ยเขาเกิดจากการถอดไม่ว่าจะเป็นการถอดหรืออาร์คบล็อกมาเนี่ยครับตัวเส้นผมเนี่ยครับจะเป็นก้อนเรียวๆรวมกันหมดเลยความเป็นมิติของเหรียญเนี่ยมันจะไม่มีนะครับ
อ๋อ อ๋อ เหมือนไม่มีชีวิตอันนี้มันจะดูพลิ้วไหวเหมือนมีชีวิตชีวาเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่
ด้านหลังนะ
ด้านหลัง
ที่ระลึกสระอะ
เห็นไหม การกดสะกดตัวหนังสือนะครับจริงๆแล้วมันมี คือคนแกะไม่ได้เป็นคนไทยไง
อ๋อเข้าใจ อ๋อ
<laughs> คนแกะไม่ได้เป็นคนไทยนะครับก็จะมามีผิดเพี้ยนบ้างบางจุดนะครับแต่ที่เราเห็นโดยภาพรวมเลยนะครับจะเห็นว่าการวางฟอนต์
อืม ยูโร
นะครับ ของคนในช่างเนี่ยนะครับออกัสปาเต้เนี่ยนะครับ
อ่า
วางได้เสมอเรียบตรงกันทุกบรรทัดตัวหนังสือเท่ากันหมดนะครับอันนี้เป็นช่างฝีมือแกะเมื่อพ.ศ. 2440 ของประเทศฝรั่งเศส
อ่า
แกะได้เป๊ะมากนะครับมาตรฐานชัดเจนย้ำนะครับปั๊มที่ฝรั่งเศส
ค่ะ อืม
ถ้าเจอเหรียญที่ลอกเลียนแบบเนี่ยไม่มีทางเหมือนนะครับ
ค่ะ
ใกล้เคียงยังไม่ใกล้เลยนะ
อืม นะแต่
นี่ครับดูครับตัวหนังสือนะ
สวยเนาะ
สังเกตนะครับทุกตัวที่มีหัว ต้องมีรูเสมอ
อ๋อ
เหรียญถอดที่เจอเก๊บ่อยๆตัวหนังสือหัวจะตันนะครับ
อา
เนี่ย
บางตัวอักษร
ใช่ครับ
ด้วยใช่ไหมคะ
นี่ ครับที่มีหัวเนี่ยจะมีรูเสมอรูกลมๆเห็นได้ชัดเลย
ค่ะ
เห็นไหมทุกตัวเลยนะครับ นอกจากบางเหรียญเนี่ยใช้สึกไปจริงๆ เพื่อนๆพี่ๆก็จะเห็นว่ายังมีรูอยู่นะ
อืม
แต่แค่อาจจะตื้นหน่อยแต่มีแน่ครับ
ค่ะ
นี่มีแน่116รศ116ก็2440นี่คือหนึ่งเหรียญของสยามประเทศและเหรียญที่ระลึกของโลกนะครับ ที่ได้รับความนิยมมาก
อืม
ด้านบนนะครับห่วงเนี่ย เป็นการกลึงนะครับนี่ กลึงกลมเจาะรูนะครับและเชื่อม นะเหรียญเนี่ยปั๊มมาก่อนนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับแล้วก็มาเชื่อมที่หู
ค่ะ
อันนี้ห่วงนะครับบางเหรียญเนี่ยบางท่านมีนะครับจะติดแพรแถบ บางเหรียญไม่ติดแพรแถบนะครับหรือบางเหรียญเนี่ยไม่มีหูแล้วเพราะว่าสมัยก่อนเขาตัดหูออกเอาไปเลี่ยมแขวนใช้นะครับ
อ๋อเหรอคะ
เขามีความเชื่อว่าเหรียญเนี้ยนะครับ มีพุทธคุณดีทางด้านความมีเมตตาสัมพันธไมตรีและอุดมด้วยทรัพย์ครับ
อืม อื้อฮือใครมีไว้เนี่ยถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะ
นี่คือเหรียญนี้เลย ก็หายากด้วย <laughs> ครับ
ก็ดีแหละหายากด้วยอย่างที่บอกนะอย่างที่คุณโตบอกเป็นของสะสมระดับโลก
ครับของสมระดับโลก
ระดับโลกนะคะ อานี่แหละสวยงามจริงๆนะของจริง
ครับ
สวยงามมากนะขอจับหน่อยได้ไหม
ได้ครับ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 
<laughs> ขอจับหน่อย
นี่เลยจ้ะ
โอ้โฮ สวยจริงๆอะคุณผู้ชมสวยงามมากๆนะโอ้โฮงามมากๆเลยเนี่ยหายากด้วยอุ๊ยข้างหลังสวยเนาะเป็นภาษาที่แบบ
ใช่ครับ คือเหรียญนี้ต้องบอกว่าเป็นเหรียญสะสมที่มูลค่าขึ้นอยู่กับสภาพ
งามมากๆค่ะ
ถ้าเป็นเหรียญเนื้อเงินเนี่ยสภาพ ไม่ค่อยสวยเนี่ย
อืม
ก็อาจจะเป็นหลักหมื่น
อ๋อก็ยังมีหลักหมื่นอยู่
หลักหมื่นครับ 30,000 40,000 50,000 70,000แล้วแต่ถ้าเหรียญเดิมๆสวยแบบนี้ก็อาจจะหลักแสน
อา ค่ะ อันนี้อยู่ที่หลัก
ผมว่าเหรียญ
อันนี้เป็นเนื้ออะไรนะ
เงินครับ
อันนี้เนื้อเงิน
โดยสภาพปัจจุบันนะสภาพนี้เนื้อเงินปัจจุบันนี้นะครับ ผมการันตีว่า ไม่น่าจะเกิน 200,000
อืมโอ้โฮก็สูงอยู่นะ
ในราคาที่ขายออกนะ
อา ค่ะ
ราคาซื้อเข้าจะหย่อนแสนนิดหน่อยหรืออาจจะแสนต้นๆครับนี่เป็นไปได้
แต่คิดว่าคนที่ชอบสะสมจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อ
แต่ว่าก่อนเหรียญหนึ่ง 450,000
อะไรก็แล้วแต่ อุ๊ยตอนนี้ลงเหรอ
นะตอนนี้ลงจริงๆเมื่อก่อนเหรียญหนึ่งนะครับเนื้อเงินละ400,000กว่าเนื้อทองคำหลายล้านนะครับ
ถามจริง อา โอ้โฮ นี่ราคาลงนะแต่ไม่เป็นไรอะในอนาคตมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนอีกอยู่ดีนะ
ผมว่า อันนี้ไม่ใช่อนาคตเลยเนี่ยซุปเปอร์อนาคตเลย
ค่ะ ซุปเปอร์ <laughs> มันหายาก
พี่ออยนี่คือเหรียญสะสมของโลกนะ
อาของโลกนะ
แล้วเอาล่ะผมว่า 1,000 เหรียญนะสมมติ 1,000 เหรียญทำมา 6,000 ฟังเนี่ย
ค่ะ
เพราะปัจจุบันเนี้ยอยู่ในแวดวงพระเครื่องเนี่ย
อืม
ผมว่าไม่เกิน50 เหรียญหรอก
อาก็อยู่ประมาณเนี้ยเนาะเออ
อยู่ต่างประเทศก็น่าจะเยอะอยู่และไหนอยู่กับเหล่าข้าราชบริพารที่
ค่ะ ไม่ยอมปล่อยอีก
สนิทตั้งแต่สมัยต้นตระกูลเนี่ยโอ้โหเยอะครั่บ
ใชๆๆนะคะ
ยาก
อะนะคะเดี๋ยวยังไงแล้วช่วงหน้าเปิดสายค่ะมีคำถามอะไรพิมพ์เอาไว้ได้เลยนะคะหรือว่าโทรมาค่ะ026786761ช่วงหน้ากลับมาคุณโตพร้อมตอบทุกคำถามค่ะ
จัดไป